มาเราจะมาล้างจมูกกัน อ๋อแป๊บนึงผิดลืมอ้าปากเอาใหม่ เภสัชลืมบอกไปเราก้มหน้าแล้วใช่ไหมที่เราเอาเนี้ยเข้านะครับให้เราอ้าปากแล้วออกเสียงอายาวๆด้วยเนาะน้ำมันจะได้ไม่สำลักแบบเมื่อกี้นะฮะ สวัสดีครับพบกับผมเภไอซ์นะครับวันนี้นะครับเภไอซ์จะมาสอนเกี่ยวกับการใช้ยาเทคนิคพิเศษตัวหนึ่งซึ่งเกี่ยวกับการล้างจมูกนะครับโดยใช้อุปกรณ์ล้างจมูกช่วงนี้นะครับหลายๆคนก็จะมีอาการภูมิแพ้เนาะซึ่งวิธีการที่ดีที่สุดในการช่วยบรรเทาอาการภูมิแพ้ก็คือใช้ตัวการล้างจมูกร่วมกับยาแก้แพ้ซึ่งการล้างจมูกทั่วไปทุกคนอาจจะเคยเห็นเนาะว่าแบบมันเป็นไซริงแล้วก็มีพวกจุดยางนะครับที่มาเสริมช่วยให้มันล้างง่ายขึ้นแต่วันนี้เราจะล้างให้ง่ายไปอีกนะครับโดยใช้ตัวเครื่องล้างจมูกนั่นเองอุปกรณ์มีง่ายๆเลยครับก็คือจะมีตัวเครื่องวันนี้นะครับ เภไอก็จะมาแนะนำทั้ง2ตัวนี้เลยนะครับเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับก็จะทำการผสมน้ำเกลือก่อนเนาะทีนี้อุปกรณ์ที่เรามาวันนี้จะมี2ตัวให้เราอ่านคู่มือดีๆเนาะเพราะในท้องตลาดอาจจะมีอีกหลายตัวนะครับอันแรกนะครับเป็นแบบที่ล้างจมูกแบบแนวตั้งส่วนอีกอันนึงตัวนี้นะครับจะล้างได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนเริ่มแรกเลยนะครับให้เราผสมน้ำเกลือที่เขาให้มานะใส่ลงในขวดแล้วก็เติมน้ำให้ถึงปริมาตรที่เขากำหนดนะครับจากนั้นนะครับเราก็เทใส่ลงขวดเขาที่เขาให้มาได้เลยพอเทหมดขวดแล้วนะครับก็ผสมน้ำจนถึงปริมาตรจากนั้นก็เอาตัวจุกฝาปิดลงไปแล้วก็เขย่าเล็กน้อยนะครับพอให้มันละลายอย่าลืมเอามือปิดจุกตรง ที่มันมีรูด้วยนะครับน้ำจะได้ไม่กระชอกออกมาเนาะแป๊บหนึ่งให้มันละลายนะครับอันนี้เขาจะมีหลอดมาให้ด้วยนะไอตัวเนี้ยมันสามารถล้างได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนถ้าเราจะล้างแบบแนวตั้งเนี่ยเราต้องใส่หลอดลงไปด้วยถ้าเกิดเราล้างแบบแนวนอนเนี่ยเราไม่ต้องใส่หลอดไปก็ได้นะฮะ
ถามนิดนึงค่ะที่ว่าล้างแนวตั้งแนวนอนนี่คนนอนล้างหรือคนตั้งนั่งล้าง
ครับ อ๋อ การล้างจมูกครับก็คือเป็นการนั่งล้างเนี่ยแหละแต่ว่าหมายถึงว่าแนวของเครื่องอ่ะมันจะอยู่แนวตั้งหรือว่าแนวนอนถ้าเป็นแนวตั้งเนี่ยเราจะต้องใส่หลอดลงไปด้วยมันจะได้แบบว่ามีการเอาน้ำเกลือมีการส่งน้ำเกลือให้ถึงจมูกของเราแล้วก็มีแรงมากเพียงพอแต่ถ้าเกิดแนวนอนเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องใส่หลอดตรงนี้ก็ได้ก็บีบอย่างนี้ไปเลยนะฮะเดี๋ยวจะแสดงวิธีการสาธิตให้ดูก่อนอื่นก็เปิดฝามาเหมือนกันนะครับจากนั้นก็เอาน้ำเกลือผสมเหมือนกันเลยประมาณนี้นะครับ
ถ้าเกินขีดจะเป็นยังไงคะหมอเคไอ
จริงๆเกินขีดนิดเกินขีดหน่อยไม่เป็นไรครับเพราะว่าความเข้มข้นของน้ำเกลือมันอาจจะเปลี่ยนนิดนึงเนาะแต่ก็ไม่ได้เป็นผลการรักษาแต่ถ้าเกิดว่าเอาให้แบบแน่นอนที่สุดก็คือเอาให้ตรงตามขีดเขาจะดีที่สุดนะครับโอเคหลังจากปิดเรียบร้อยแล้วก็ปิดจุกอย่าลืมปิดจุกเหมือนเดิม เขย่าพอละลายนะฮะแค่นี้ครับเราก็พร้อมล้างจมูกแล้วต่อไปนะครับเราก็จะมาเข้าสู่กระบวนการล้างจมูกกันขอกระมังครับตึ้งกระมังก็มาแล้วนะครับมาเราจะมาล้างจมูกกันเริ่มที่ตัวแนวตั้งก่อนนะครับก่อนอื่นเลยให้เราเตรียมกระมังเรามีละหนึ่งนะฮะ ก้มหน้าลงเล็กน้อยนะครับแล้วก็ทำการพ่นนะครับจากจมูกข้างไหนก่อนก็ได้นะฮะเวลาพ่นเนี่ยเราก็แค่บีบตรงขวดนะครับขวดตรงอุปกรณ์เนี่ยบีบให้มันมีแรงพอเหมาะที่น้ำเกลือมันจะไหลไปชะล้างจมูกเราให้จากอีกข้างนึงไปลงอีกข้างนึงมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งครับการล้างจากอุปกรณ์เนาะก็คือ1เลยล้างง่ายแล้วเราสามารถควบคุมแรงได้นะครับมันจะทำให้แบบว่ามันไม่ค่อยแสบแล้วก็มันจะไม่มีผลข้างเคียงด้านหูอื้อนะครับมันจะไม่เยอะมากเริ่มกันเลยนะครับ อ๋อแป๊บนึงผิดลืมอ้าปากเอาใหม่ ตอนนี้คือเป็นคัดเภสัชลืมบอกไปจริงๆแล้วนะก่อนล้างจมูกเนี่ยเราก้มหน้าแล้วใช่ไหมที่เราเอาเนี้ยเข้านะครับให้เราอ้าปากแล้วออกเสียงอายาวๆด้วยเนาะน้ำมันจะได้ไม่สำลักแบบเมื่อกี้นะฮะ เมื่อกี้ก็คือโชว์โป๊ะไปแล้วนะฮะเอาใหม่นะเอาใหม่เอาเมื่อกี้เป็นแบบที่ผิดเราจะมาดูแบบที่ถูกกันนะฮะก่อนอื่นเนาะอ่ะเอนหน้าไปเล็กน้อย อ้าปากทำเสียงอาแล้วก็บีบนะครับ อา <laughs> ประมาณนี้นะครับอันนี้คือวิธีที่ถูกเมื่อกี้คือไม่มีน้ำลงคอเยอะนะครับเพราะว่ามันมีการออกเสียง R ไปด้วยหรือจริงๆไม่ต้องออกเสียง R ก็ได้นะก็คือ อ้าปากธรรมดาก็ได้นะฮะโอเคโอ้ยเหนื่อย เรามาดูอีกข้างหนึ่งเมื่อกี้แบบแนวตั้งไปแล้วนะต่อไปเป็นการล้างแบบแนวนอนนะฮะถ้าเกิดตัวนี้ล้างแบบแนวตั้งเราจะถือลักษณะนี้คือขวดตั้งแต่ถ้าแนวนอนเราจะล้างนี้ไปเลยคือเอาตัวจุกนะครับ เข้าไปในจมูกนี้เลยแล้วก็ทำการอ้าปากแล้วก็บีบทีเนี้ยน้ำมันก็จะไหลจากจมูกด้านซ้ายของผมเนี่ยไปออกด้านขวานะครับโอเคมาดูกันเลย โอเค โอ้ยจมูกโล่งมากท่านผู้ชม สบายอาจจะมีน้ำเกลือไหลลงคอบ้างนิดหน่อยอันนี้เป็นเรื่องปกตินะแต่มันไม่เยอะมากแต่ถ้าเกิดเราไม่อ้าปากเนี่ยรับรอง วุบเต็มไปเลยนะฮะครับแค่นี้นะครับวิธีการล้างจมูกเห็นไหมง่ายๆเด็กก็ล้างได้ผู้ใหญ่ล้างดีนะครับยิ่งช่วงที่เป็นภูมิแพ้หรือแบบฝุ่นเยอะๆเนี่ยล้างทุกวันจะยิ่งดีเลย แล้วก็การล้างจมูกเนี่ยมันมีข้อบ่งชี้อย่างหนึ่งคือบางทีนะครับเราจะมีการใช้สเปรย์พ่นจมูกเนาะคนที่เป็นภูมิแพ้หนักๆเนี่ยซึ่งก่อนที่เขาจะพ่นเนี่ยบางทีต้องล้างพวกน้ำมูกอะไรออกก่อนการล้างจมูกเนี่ยจะทำให้แบบว่าน้ำมูกออกไปหมดยาจะออกฤทธิ์ได้เต็มที่นี่ก็เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งนะครับของการล้างจมูกเบื้องต้นหากมีข้อสงสัยหรือข้อซักถามเพิ่มเติมสามารถถามใต้คอมเมนต์หรือติดต่อมาที่แอปพลิเคชันร้านยากรุงเทพได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แพรขอลาไปก่อนสวัสดีครับ